I'm gonna trust you because I want to. In the worst case.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจริงๆแอมจะไปอีเวนต์นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าแบบโทนชมพูนะคะก็เลยมาอัดคลิปนะคะเพื่อนๆได้ดูแล้วก็เครื่องสำอางที่ใช้หลายๆตัวเป็นของที่ใช้แล้วชอบนะคะก็เลยมาอัดนะจ๊ะซึ่งวันนี้มีความแบบฟุ้งฟริ้งมากเวอร์ชมพูมากเวอร์นะคะถ้าใครอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งง่ายแค่ไหนนะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะไปเลย จ๊ะเอ๋กลับมาเจอกันหน้าสดกันอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้จะไปอีเวนต์นะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากมาอัดวิดีโอแต่งหน้าก่อนนะรองพื้นที่จะใช้ในวันนี้นะคะจะใช้เป็นของ L'Oreal True Match นะคะกับ Bobbi Brown ซึ่ง Bobbi Brown สีเขาจะเข้มมากๆนะซึ่งแอมจะใช้เจ้าตัว L'Oreal True Match ลงบริเวณทั่วใบหน้านะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าผากนะคะแอมจะใช้ Bobbi Brown ในการลงนะเพราะว่าไม่อยากให้เขาเรียกว่าอะไรวะไม่อยากให้หน้าผากมันแบบกระจายแสงเกินไปนะคะเนื่องจากเราเป็นคนหน้าผากแบบหน้าผากเยอะอะไรอย่างงี้นะส่วนช่วงบริเวณหน้าผากนะคะแอมจะใช้เป็นของ Bobbi Brown นะเพราะว่าสีเขาจะค่อนข้างเข้มกว่านะเป็นการ เกลี่ยกระจายแสงนะคะ ให้หน้าไม่ขาวเกินนะคะ HD Concealer นะคะของ NYX จะบอกว่ารุ่นเนี้ยเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีนะราคาจะประมาณ500นิดๆแต่ว่าไม่แนะนำนะถ้าใครเป็นมือใหม่แล้วแบบเกลี่ยช้าๆอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแห้งเร็วไปนิดนึง <gasps> ตาดำไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยก็จัดไปไฟกระพริบนะคะ ส่วนแป้งวันนี้จะใช้เป็นของเบนไนนะคะหลายๆคนจะชอบถามว่าซื้อได้ที่ไหนอันนี้เขาจะมีแบบขายตามออนไลน์อะ search คำว่าเบนไนได้เลยนะคะมีขายหลายเว็บมากๆนะโอ้ลืมไปว่าวันนี้จะแต่งหน้าโทนชมพู <gasps> เดี๋ยวจะลงเป็น Topshop ก่อนซึ่ง Topshop ตัวนี้เขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะไม่มีขายในไทยนะแอมจะลงบริเวณใต้ตานะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะปัดแก้มแบบสูงๆนิดนึงอารมณ์แบบเบลเบลอะไรอย่างเงี้ยนะได้สีแก้มแบบนี้แล้วนะจ๊ะแล้วก็มาลงแป้งกันสักทีเอาลงแบบจริงจัง <laughs> ทาแป้งไป ต่อมานะคะจะมาลงเป็น bronzer นะซึ่งวันนี้จะใช้เป็นของเจียวแมคเครนะคะที่แบบน้องปอชอบหลายๆคนชอบนะแล้วก็บอกว่าดีนะคะก็จะมา contour กรอบหน้าก่อนนะวันนี้เป็นการลองวันแรกนะคะแต่ว่าเขาจะมีสีแบบอารมณ์แบบไฮไลท์แต่ไม่ได้ไฮไลท์แบบจ๋าๆเป็นไฮไลท์แบบ bronze ที่ทำให้ผิวแบบดู glow แบบโอเคไม่ได้เวอร์เกินนะต่อมามาต่อกันที่คิ้วนะจะบอกว่าคิ้วอะ ไปซื้อมา10อันเพื่อนๆเพื่อนๆต้องด่าแอมว่าบ้าไปแล้วแน่ๆคือไม่ใช่10อันไปซื้อมา14อันของเมลินดาคือชอบมากแบบ มันดีมากแบบอย่างเงี้ยคือไปซื้อมาแบบจริงจังมากเวอร์นะคะเนื่องจากแอมเคยใช้แล้วแอมก็ชอบแล้วที่กรุงเทพเขาจะขายอยู่ประมาณ90 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่านครสวรรค์อะขายอยู่แบบอันละ65ก็เลยแบบเหมามาเลย14อันนะคะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องใช้แต่เพื่อนๆบางคนบอกว่าไปซื้อสำเพ็งมาหรือไปซื้อ Shopee มาอย่างเงี้ยแท่งละ50 48 บาทซึ่งแบบ แอบจี๊ดในหัวใจทำไมเพิ่งมาบอกเราแล้วเราซื้อมาแท่งเรา65ซื้อมาตั้ง14อันไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าใช้หมดเดี๋ยวจะไปสอยใน Shopee หรือแบบ <gasps> ในสำเพ็งนะคะจะนั่งรถไปสำเพ็งเลยนะคะไปดูอย่างอื่นด้วยอะใช้สีเดียวนะคะคือสีวอลนัทนะสีที่แอมชอบมากที่สุดนะคะซึ่งแอมรู้สึกว่าที่เขียนคิ้วเมลินดาคือสีเขาสวยแล้วก็ติดทนนานดีนะรวมถึงเนื้อเขาค่อนข้างที่จะเขียนง่ายดีนะคะก็เลยชอบมากนะ ตาวันนี้เนี่ยแอมจะเน้นแบบสีชมพูเป็นหลักนะแอมจะขอลงเป็นสีขาวก่อนละกันของ The Balm นะคะเป็นพื้นไปก่อนให้บล็อกเกอร์ทุกคนต้องมีนะไม่รู้เป็นอะไรทั้งบล็อกเกอร์ไทยบล็อกเกอร์ฝรั่งหรือแบบใครก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเป็นของที่ต้องมีบนโต๊ะเครื่องแป้งเข้าใจอารมณ์ปะของ The Balm ราคาแอมไปซื้อร้านคิ้วมาน่าจะแบบ800หรืออะไรเงี้ยประมาณนี้นั่นแหละเพราะว่าซื้อมานานแล้วนะแต่มันดีจริงๆจะมาต่อด้วยความแบ๊วนะคะจะใช้เป็นของ NARS นะคะดูสภาพ <laughs> สีแองเจลิก้านะคะแล้วดูสภาพคือแบบมันมีความเยินมากเวอร์เพื่อนแต่ว่าสีเนี้ยเป็นสีที่ทาแล้วมันน่ารักมากเป็นสีชมพูเลยนะแอมจะทาไปนะคะก็ บริเวณปลายตานะซึ่งบางทีเราแต่งแบบสี2สีหรือ3สีไล่กันก็โอเคแล้วนะไม่ต้องแบบเยอะมากมายนะคะใต้ตานิดนึงนะคะเขาจะเป็นแบบโทนอมชมพูเช่นกันนะแอมจะใช้นะคะเป็นสีตรงนี้นะสีที่แบบชมพูเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ blend นะคะให้สีชมพูมันชัดมากขึ้นนะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะใส่ชุดสีชมพูนะคะแต่ว่า palette เนี้ยแอมสั่งในอินเทอร์เน็ตมาประมาณ1,000 กว่าบาทนะจะบอกว่าสีเขาแน่นมากคือแน่นแบบ แน่นมากเวอร์เพื่อนๆได้ตาแล้วไวมากนะคะแล้วก็จะมาต่อที่อายไลเนอร์นะคะจะใช้เป็นของบิซูบิซูนะรุ่นนี้นะคะแอมรู้สึกว่าเขาทำมาดำสนิทดีนะแล้วก็เขียนง่ายด้วยอะ ได้ตาแล้วจะใช้เป็นของ NYX นะคะซึ่งอันนี้เขาจะเป็นแบบ liner สีชมพูแบบมุ้งมิ้งอย่างเงี้ยเพื่อนๆแอมจะเอามาทานะคะข้างบน liner ดำนะ ขอปัดแก้มก่อนแล้วกันนะคะจะใช้เป็นของ NARS ตัวเดิมนะที่แอมใช้ในการแต่งตาเมื่อกี้นะคะเพราะว่าสีเขาชมพูดีแล้วก็สีแบบน่ารักมากสีแองเจลิก้านะชอบมากเลยอะพังขนาดนี้ดิฉันก็ไม่ทิ้งนะเนื่องจากสีมันสวยนะคะจะมาต่อด้วยไฮไลท์นะคะวันนี้จะใช้เป็นของ NARS นะสีออแกซัมเช่นกันนะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาเพิ่งออกมาใหม่นะคะเวลาใช้ต้องระวังนิดนึงเนื่องจากเขาจะมีแบบความ powder อะมีความแบบกระจายแต่เวลาที่ปัดออกมาแล้วคือแบบโคตรสวยเดี๋ยวดูนะ โอ้ คือแบบ วิ้งมากวิ้งแล้วแบบไอ้นี่ใช่ไหมอะวิ้ง <gasps> คือแบบดีงามนะคะคือดีจริงๆแต่เวลาใช้ต้องระวังถ้าใครแบบว่าใช้ไม่ระวังก็อาจจะมีความเปื้อนได้นะจ๊ะหน้าดิฉันมีความแบบเหมือนคนเมาเหล้าเลยว่ะโอเคที่รักจะมาต่อกันที่ลิปนะคะลิปวันนี้จะใช้เป็นของ NYX นะสี มิลานนะคะ เป็นสีออกชมพูชมพูนะ สีบาร์บี้มากเวอร์แล้วก็จะมาต่อด้วยรำคามนะคะสี Pink Velvet จะบอกว่ารำคามอ่ะใช้ไปแล้ว2อัน แล้วจะบอกว่าเป็นลิปที่ใครชอบแบบสีแบบแป๊ดแป๊ดสุดๆ แล้วก็ติดแบบโคตรทนแนะนำเลยรำคามดีมากมีขายที่บิวเทียมนะ ซื้อมาแบบดีจริงๆ อันนี้คือแนะนำเลยอะทาเฉพาะด้านในก็พอนะคะ เพราะว่าสีมันจะแบบ โอ้แรงมากเวอร์ทุกคน แล้วก็จะใช้เป็นสติกเกอร์นะ อันนี้เขาจะเป็นสติกเกอร์ติดโทรศัพท์ แต่ว่าเราจะมาใช้ติดบริเวณแบบ ใต้ตาตรงเนี้ยให้มันหรือว่าบนคิ้วหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันดูแบบน่ารักแล้วก็มีกิมมิคมากขึ้นนะ อันนี้เขาจะมีขายแบบสำเพ็งแผงละแบบ50 20 บาทอะไรเงี้ยก็ลองหาดูกันนะคะ เป็นแบบนี้ แต่งหน้าได้ประมาณนี้เดี๋ยวรอกาวแห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอมขอตัวไปปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ แอบไปแปลงร่างมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่อ c เซสซอรี่แล้วก็ปัดขนตานะคะ เปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยจะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอมได้ทำ episode แกะรีวิวนะคะ เป็นมาสคาร่าที่เพิ่งเข้ามาในไทยนะ เป็นรุ่นของ L'Oreal นะคะ Lash Paradise นะคะ ถ้าใครอยากไปย้อนดูนะคะ สามารถไปย้อนดูกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้แอมทำแต่งหน้าลุคอะไร on the budget หรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมี Facebook Page นะคะ พูดทุกวิดีโอแหละ <laughs> มี Facebook Page แล้วก็มี IG นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะคะ รักทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ Have a nice day ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้